โอ้ โอ้ย ไม่หิวเหรอ ฮะ ไม่หิวเหรอ ฮะ ฮะ สายป่านเนี่ย ดูอะไร ฮะ <laughs> เนาะ เหนียง <laughs> เหนียงเอ้ย ดู ดู อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเชียว อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเชียว เนาะ เย้ เย้ <laughs> สายป่านเอ้ย ด่างกว่าใครๆ เขา ด่างที่สุดเลยนี่นะ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เนาะ <laughs> มันเขี้ยวมัน มันเขี้ยวมัน